สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ สักครู่นะครับ vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะอ่าเห็นไหมประเทศเวียดนามข้างหลังอาจารย์บ้านเมืองเขาก็เจริญเหมือนกันเนาะอ่าเจริญเหมือนกัน เหมือนกรุงเทพเลย ตึกสูงๆก็มีเยอะเหมือนกันแต่ก็สูงเท่า กว่ากรุงเทพไม่ได้มั้ง คิดว่า อืม ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะวันนี้มีอะไรมาชมเลยนะครับชมกันเลยนะจดเอาทุกตัวนะครับหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษนะครับออกเวลาห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับฟันธงที่ศูนย์นะศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งส่วนเก้าคือตัวรองนะครับประมาณนี้นะ ส่วนชุดวินศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารองเก้านะครับ อืมครับตามนี้นะครับจดเอาครับ เด่นที่ศูนย์นะศูนย์เด่นสุดนะครับศูนย์เด่นสุดนะ ก็วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับศูนย์เน้นที่ศูนย์ว่างั้นเถอะลองหนึ่งกับเก้านะครับประมาณนี้อันนี้ชุดเจาะนะครับเขาเรียกชุดเจาะนะศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับตามนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับส่วนชุดวินตามนี้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารองเก้านะครับประมาณนี้นะครับเน้นที่รูดนะรูดเด่นที่สุดรูดจะได้กินบ่อยที่สุดนะครับศูนย์กับ หนึ่งนะครับอืมศูนย์กับหนึ่งนะ ส่วนเก้าคือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับครับประมาณนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ